สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคย เกมของ Roblox นะครับท่านผู้ชม นะ กราฟิกเกมนี้ก็สวยนะครับ แบบนี้ไม่ต้องเขียนยาวหรอก จริงๆ มันยาวนะ แต่แบบนี้เราพิมพ์แค่ PVE มันก็ขึ้นแล้ว เฮ้ย มันยิงมา เพื่อน จัดการมัน หลบไปดิ โอ้ ไม่โดนสักนัดเลย เฮ้ย มันยิงมา แล้วปืนเป็นไรเนี่ย มันบั๊กอีกแล้วปืน โอ้ แหลกมาก เอ้ย หวัดดี ใกล้แค่นี้ต้องยิงนะ อ่ะ เพื่อความสะดวก โอ้ แหลก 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 โอ้โห ทะลุกล้องแล้ว โอ้ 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 แหลก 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 แหลกมาก โอ้ย เออ แต่ก็ดีนะ จะได้กล้องชัดขึ้น บั๊กอย่างเงี้ย เสร็จตูละ เอ้ย เสร็จตู ไม่ใช่ตู ที่อยู่ข้างบ้านนะ โอเค เฮ้ย มันยิงมาทางนู้นน่ะ ยิงอะไรนักหนาวะ โอ้ โอ้ย แอบก่อน จะตายแล้วเนี่ย แล้วกล้องมัน โอ้ ตาย โคตรแหลกเลย โห ถือ AK มาเลย เรามีกี่พอยต์แล้วเนี่ย ไม่เห็นเยอะเลย น้อยพอยต์ เขาเรียกว่าน้อยพอยต์ ไหนดูลาดราวก่อนสิ เราใช้ปืน M1 กาเลนนั่นเองนะ เฮ้ย ไหน สวัสดีวัยรุ่นเมกา สวัสดีจ้าวัยรุ่นเมกา โอ๊ย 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 เจ็บนะ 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 รู้เปล่า โอ้โห อันนี้เหมือนใน SCP 3008 เลยหมอก ยิงมองไม่เห็นอะไรเลย ไปเลยจ้า โอ้โห โดนยิงยับ โอ้โห โคตรแหลก รับรองว่าสเปคสูงนะ แหลกโคตร ใช้โทรศัพท์สเปคสูง โอเค ดี ของผมสเปคต่ำ ต่ำ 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 แถมศัตรูเยอะก็เลยแหลก อ้อ ลืมบอกไป อยู่กับคุณ Farn ChAnAil เอายิงไป และนั่นแหละ นั่นละ อะไรยิงไม่โดนเลยวะ ตอนเล่นตอนที่มันยังไม่มีหมอกนะ ดีกว่า เล่นกับคอมได้นะครับ ผมเล่นกับโทรศัพท์นะ ผมยังไม่มีคอมนะ ผมเพิ่งมาทำ YouTube นะครับ นะ เข้าใจดี แหม ดูเพลินเลย ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย อย่าลืมนะ โอเค เดี๋ยวยิงใส่เลย เอ๊ะ เฮลิคอปเตอร์อย่างนี้เลย เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เบนิคอปเตอร์ เบนิคอปเตอร์ ร้องผิดหรือเปล่า เลือกตัด เลือกตัด โอ้โห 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 เกือบตก อะ ตกจริง คลิปใหม่ได้ลงแน่ เกมนี้ว่ามีคลิปใหม่ได้ลงแน่ Oh my god. เอ้า ปิดกล้อง โอเค เพื่อน เพื่อน ขานาย โอ้ อะ อ้าว ขา เพื่อนคามุย แรง มาดิ โอ้ แหลก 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 โอ้ย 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 จะแหลกเกินไปแล้วไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดูกล้องดิ โอ้ย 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 รับรองให้ซื้อ โทรศัพท์มันเก่าแล้วนะ ต้องเข้าใจอะ อยู่มาเป็นปีแล้ว พังแล้วนะ เชือกหมุนมานิดนึง อีกนิด เอาดิ M1 การเล่น โอ้โห ขนาดสไนเปอร์ต้องร้องไห้ไปกับ M1 การนะครับ โหดเกิน ฮะ โอ้โห แหลก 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 รอมันสติดีก่อน ค้างรอไว้แป๊บนึง โอเค ไปเล่นต่อ เฮ้ย ไอ้ โอ้โห ไอ้ อะไรวะเนี่ย อ้าว บั๊ก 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 หายแล้ว บั๊กเยอะจังวะเกมนี้ อยู่ไหน ไอ้พวกนี้นี่ รับรองห้ามใช้รุ่นนี้นะครับ อยู่มาเป็นปีแล้วนะ ต้องเข้าใจกันหน่อย โคตรแหลกเลยแม่งเอ้ย อย่างนี้เล่น Free Fire ผมไม่ค่อยเล่น Free Fire นะ ผมกาก ผมไม่มีเติม เอ้ย เงินเติมนังกำ โอ้ ไม่ไหว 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 โอ้ย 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 โอ้ย